เอาล่ะ PALOYCanDo วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกล่องกับน้องเจค่ะ
เย้
ซึ่งเราอ่ะไม่รู้ว่ามันมาทำไม
คือ
เหตุผลมันคืออะไรไหนเล่าให้ฟังซิ
เหตุผลคือผมอยากถามพี่พลอยหน่อย
มึงไม่ต้องตอบต้องให้คือที่
อ้าวโทษที
เหตุผลค่ะคืออะไรคะ
เขาเป็นคนที่แบบ react เก่งมากเลยค่ะแบบว่าวู้ว้าวอะไรอย่างเงี้ยเก่งมาก
ตื่นเต้นกับอะไรง่าย
ตื่นเต้นอะไรง่ายๆแบบตะกี้ตอนตบมือตอนอะไรเขาก็ดูแบบ
อะไรอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยอุ้ย
enjoy แล้วเนาะ กระเป๋า ว้า
เฮ้ย
ว
เอ้ยอย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
พร้อม
ยังไม่เห็น <laughs> เพราะว่าอันเนี้ยคือเป็นของที่เพื่อนๆทุกคนนะคะส่งมาให้กันนะคะอันนี้ก็คือการสะสมของประมาณ3เดือน
อ๋อ อืม
ถ้าอันไหนมีอาหารก็คือ
ตุย
อาจจะเจเริ่มเลยเริ่มเปิดเลยอันไหนดีแต่ลองเปิดดูเธอระวังนะเผื่อมันเป็นเสื้อเป็นอะไรเออใช่
น้ำเปิดเลยเหรอ อันนี้ หรอ อุ้ยตื่นเต้นอะเหมือนแบบแกะของขวัญคริสต์มาสเลย อุ้ยเหมือนกับแบบ
อุ๊ย อะไรอ่ะ
สายของกล้อง
ใช่หรอ
ใช่ป่ะเขาเรียกว่าสายของกล้องป่ะ
เอ้ย
อุ้ยดูดีอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออเขามีชื่อร้านเขามีชื่อร้าน
คาฟ เฮ้ยไว้สำหรับสเก็ตบอร์ด
เฮ้ย
แม่
ผมขอหนึ่งดิ
คือ
<laughs> อันแรกก็ขอแล้วเราเล่น้
ให อันนี้นางบอกว่า carve strap สเก็ตบอร์ดใช่ปะ
ครับ
ใส่ไว้ตรงช่วงตรงนี้ใช่ปะสอดเข้าไปต้องปรับก่อน
อ่า
เออมีบอร์ดป้ายืมบอร์ดหน่อยดิ
ผมมีบนรถผมมีบนรถ
อ่ะเราข้ามอันนี้ไปก่อนไหม
อ่า
เดี๋ยวเรารอบอร์ดแล้วเราค่อยมาฉันเอาสีแดงนะ
เพราะว่ามันปรับได้ผมได้หมด
เธอเอาสีเหลืองไปเลยเข้าใจได้
แล้วเขาส่งมาให้คนละอันเหมือนรู้เลยเนาะเจตมาพี่พลอยดีเนาะ
อุ้ยเธอดีใจเหรอ
อันต่อมานะครับส่งมาจาก SLM Corporation อ๋อฝั่งนี้เหรอสวัสดีครับผม โพลารอยเฮ้ยโพลารอยบายเรนดอปเออ
พลอย by Raindrop ส่งฟิล์มมาให้เหรอแม่
ตัดเลยนะ
เออ เอ้
<laughs>
ย อ๋อตัดโดนจริงๆด้วยกูว่าแล้ว
เฮ้ย พี่บอยพี่บอยตัดโดนซองเฉย
ตัดโดน
ตัดโดนซองเฉยตัดโดนซองเฉย
ตัดโดนกระดาษที่เขาให้มาด้วยแม่
เออโทษครับ
ส่งรูปโพลารอยด์มาให้เป็นที่ระลึกนะคะอ่ะลองดูสิดูแล้วสักอุ้ย
เรา อุ้ย เขาไปถ่ายที่ไหนอ่ะ
เธอ มันมืดมากเลย
อ้าวเหรอ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อันแรกไงแม่ในรายการไง
อ๋ออุ้ยเขาเป็นแฟนคลับนะเนี่ย
แฟนคลับแม่
รูปต่อไปแกะกล่องเหมือนกัน
เอ้ย
นี่ถ่ายกับน้อง
เอ้ยถ่ายกับโอโตโร่
น่ารักน่ารักน่ารัก
เออน่ารัก
โอเคครับต่อไปคนที่ส่งมาพี่บอยคือ DIY by King คิดว่าเป็นอะไรอุ๊ย อันนี้เหมือนกับแบบ
อะไรอะ
ที่ผู้หญิงเขาชอบกันอะเขาเรียกว่าอะไร
อะไรอะที่ผู้หญิงเขาชอบอ่านอะไรก่อนเปิดที่ผู้หญิงเขาชอบกันที่
ที่จะมีความเหมือนกับแบบเทปติดสมุดเทปติดหนังสือ <laughs> คือเทปอะไรอะ
อ๋อแก๊งทำ DIY ที่แบบว่า scrapbook
เออใช่ นี่ไง
ไอ้ น่ารัก
อุ้ยดีอ่ะอุ้ย
อุ้ยชิแต่อุ้ยน่ารัก
อันนี้สำหรับรายการ Paloy โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
เอ ออุ้ยจริงทำรูปมาให้เต็มเลยอ่ะในรูปของแบบ
<laughs> มีรูปผมบ้างไหม
จะมี
ไม่มีเนาะ
รายการกูค่ะ
โทษทีโทษทีครับ
รายการกูค่ะว้าวนะว้าวนะ
โอ้ยดีอ่ะอันนี้ก็น่ารัก
เอออ่านขอบคุณนะคะส่งมาให้โอ้โห
ขอบคุณครับ
รูปเต็มไปหมดเลยอันนี้คือจากไหนนี่ อ๋อพจามัส
อ๋อน่าจะเป็นชุดนอนที่ไม่ได้นอนนะอันเนี้ย
ใช่ปะ เฮ้ยใช่หรอ
ซึ่งเดี๋ยวพี่พลอยก็จะใส่ให้ดูถ้าเกิดเปิดออกมาแล้ว
เฮ้ยใช่หรอ
อุ้ยน่ารัก
อุ้ ย XL ไอเจมจะใส่ได้ไหมวะอุ้ยแมวน่ารักน่ะแม่เฮ้ยแต่ไอเจมัน้ผอมมันน่าจะอ่ะใส่อ่ะไป
ได
<laughs> เจจะใส่
เข้ากับผมปะ
เธอต้องใส่กางเกงด้วยนะ
เออผมว่าผมต้องใส่กางเกงด้วยอ่ะ
ใส่กางเกง
อุ้ยดีอ่ะผมไปนอนก่อนนะครับแม่
แล้วเธอทำท่านี้ด้วยนะ ดึงดาวดึงดาวดึงดาว
อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ปะแป้งแล้วดึงดาวคือใช่อ่ะตามนั้นค่ะอ่ะเรามาไอ้นี่บอร์ดกันดีกว่าไหม
ผมขอ ได้
เพราะว่าบอร์ดเธอมาแล้ว
เรามาลองทดสอบกันดีกว่าเออไหนลองซิว่าตรงไหน
ตรงทักตรงทักฉันว่าตรงทัก
สบาย
ชึบ
เออ
เอ้ยได้นะ
เฮ้ยดู make sense หน่อยอันนี้น่าจะผู้ชายผู้ชาย
ได้นะ อุ้ยแต่อุ้ยแต่
<laughs> น่าจะปี
bye bye เออได้อยู่นะ
เออไป
ได้อยู่ได้อยู่อ๋อขอบคุณค่ะอันนี้ก็เป็นไอเดียดีๆอ่ะมาต่อค่ะอ่ะ PaloyCanDo อันนี้อ่านว่าอะไรวะ
ขอบคุณ ใช่ ต่อกันเลย คลีนเหรอ
<laughs> อ่านว่าอะไรวะ
คลีนเหรอ
คริน
คลีนคลีน Official
ลินอันนี้อ่านว่าลินคืออะไรเธอว่าคืออะไรวะ
ผมว่าเสื้อ
ผมว่ากระเป๋าแหละ
อ่า ก็เป็นกระเป๋าผ้า
กระเป๋าผ้าไอในแบบเนาะวันนี้เป็นในแบบให้เนาะ เป็นอารมณ์ผ้าแคนวาสนี่ เอ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไรอ่ะไม่
เอ๊ะรีวิวกระเป๋า
อ๋อ
โอ้ยจุของได้เยอะ
สายกระเป๋าทำจากแท็กสายกระเป๋าทำจากแท็กเหรอฉันอ่านถูกไหมเนี่ย
อ๋อนี่ไงแท็กอันนี้ไงใช่ปะ
อ๋อเออน่ารักนะ
เท่เลยเท่เลย อันนี้จากร้าน B Daisy
ถูกไลฟ์สไตล์
อ่า อุ๊ย
อะไรอ่ะ
มีความเป็นแบบ
กลัวกลัวกลัว
<laughs> จะระเบิดเอาเมื่อกี้ให้ทายคืออะไร
ฉันว่าเดรสผู้หญิง
เป็นถุงเท้า
เฮ้ย
เนี่ยดีมากเลยนะเวลาซื้อ พอเวลาซื้อถุงเท้าอะเราซื้อกันแบบอยากซื้อเท่านี้จริงๆอะ
เฮ้ย ลายน่ารักมาก
โอ้ย
ว้าว ว้า
โอ้
วเฮ้ยอะโวคาโด
อืม ส่งมาหมดร้านเลยอะ
เฮ้ยเลือกเลย
อุ้ยนี้เหมาะกับพี่พลอยนะหมาลาย
อ่ะแล้วไซส์มันได้เหรอ มันแปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs>
เหมือนมันแอบด่าเหมือนมันแอบด่าแล้วมันก็แบบเหมือนตบหัวแล้วลูบหลังเอ๊ะอย่างเงี้ย
เหมือนตอนนี้ ได้ด่าอุ้ยน่ารักเหมือนตอนนี้เราอยู่แผงเลยอะเหมือนอยู่แผงถุงเท้า
โอ้ใช่ป่ะใช่ป่ะ ชีมีเป็นแบบว่าสั้นลายอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
ใช่ ใช่อันนี้คือใส่แบบแกล้งๆว่าไม่ใส่ถุงเท้ามาวันนี้
เออแต่ว่าจริงๆใส่อะไรอย่างเงี้ย
ใส่ โอเคโอเคโอเค
นี่ฉันเลือกสีประมาณนี้อ่ะฉันได้ตรงเซตนี้แล้วฉันโอเคแล้ว
เนี่ย อ่า อ่า
อันนี้จากไหน
เปิด
Extra Caramel เธอว่าอะไรแปลว่าอะไรเธอว่ามันเป็นอะไรเสื้อปะวะเสื้อ
ขอจับได้ปะ กระเป๋าผมว่ากระเป๋าอ่ะ
เออก็เป็นไปได้ห่อมาอย่างนี้
อุ้ย อุ้ยห่ออย่างนี้
อุ้ยเอ้ยเป็นแต่ดูเป็นกระเป๋าดูเป็นกระเป๋า
อ๋อเหรอเหรอ เออ
เฮ้ยกระเป๋า ว้า
เฮ้ย
ย อุ้ย
น่ารักมาก
อุ้ยแม่
อุ้ย
อุ้ย
แล้วเขาออกแบบเหมือนห่อขนมอะพี่บอย
เฮ้ยเรา ลองยัดน้องเขาไปสิ อุ้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยดีอ่ะ อุ้ยเยลลี่อันเนี้ยน่ารักมาก
เขาไว้ใส่อะไรวะ
ใส่เครื่องสำอางไงคุณพลอย
โอ้เธอเก่งมากเธอมีแฟนใช่ไหมเนี่ยเธอเลยรู้
ใช่ อ่ะ ใช่
เฮ้ย อันนี้คือ
พี่ ใครส่งครับ
My Blazer My Style ว่ะ
อ่าอันนี้ต้องเป็นเสื้อแหละ
ใช่ไหมเนาะ
อุ้ย
อุ๊ย
เป็นแบบสูทแบบ blazer อะ
โอ้ยงานสูตรเหรออุ้ยชอบเลย
ใช่ blazer
เอ้ยหรือวินเทจเปล่า
เฮ้ยหรือว่าอาจจะเป็นมือสองเปล่า
ฉันว่าวินเทจเออใช่มือสองฉันว่า
ใช่เป็นมือสองแบบสภาพแบบแจ๋ว
ผู้บริหารหนึ่ง เจ
ขาด
ใจเดียว
ขาดเลขาไหมครับ
ถอดออกไหมสักหนึ่งเคอ่ะอันนี้เป็นสายวินเทจนะคะใครก็ลองเข้าไปดูเพราะว่า
ดี ใช่
นี่ว่าน่าจะมีเยอะป่ะหลายทรงอยู่เนาะ
น่าจะเยอะมาฝั่งนี้บ้าง
อันนี้น่าจะเครื่องสำอางหรือแบบแกงครีม
หรอ ดังอีเลฟเฟน
เออหนึ่งสองสาม
ตื่นเต้นไหมล่ะ น่ารักมาก
อันนี้ ตัวนี้ปลอมมากปลอมมากอ่ะเราเปิดดูซิว่ามันคืออะไรฉันนะพอรู้ว่ามันคืออะไรเพราะเราเป็นแฟนคลับเขาเหมือนกันเราก็จะรู้ว่าเออมันคืออะไรบ้าง
หรอ เป็นเครื่องสำอางชุดใหญ่
ว้าวแม่
ใช่ไหมหรือเป็นพวกแบบ hand cream อะไรอย่างงี้ป่ะ
facial cream ต่างๆแม่เราลองเปิดมาดูซิดีงามมาก
โอ้ย ขู่แน่นมากแน่นจนแบบกระเป๋าจะแตก
โอ้ packaging นางน่ารักด้วยลองแกะมาดูสักอันสองอันสิ
อ่าได้ได้
อุ้ยคืออะไรนี่วิปครีมคืออะไรวะ
เอาไว้ราดไอ้เค้กขนม
อ๋อใช่ไหม
กาแฟ คนส่งมาเงี้ย
เฮ้ยอันนี้ดีมากแม่
โอ้ย
แค่วางสวยๆยังแบบโอเคเลยอ่ะอันนี้มันน่าจะเป็น night serum ว่ะ packaging น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ ดูดี
ว้าย อ่ะไปค่ะ
โน้ตบุ๊กมีคนส่งโน้ตบุ๊กให้พี่พลอยด้วย
โอ้โหโน้ตบุ๊กเลยเหรอ
หรือ Apple หรือนี้เอ้ยอย่าบอกนะ
โอ้ อย่าบอกนะ จาก Royal Rich ป่ะ
พาม
ยังไม่เห็น
อ๋อ อุ๊ย
อะไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ว้า
เอ้ย
ย
เอ้ย
โอ้ยจะโลลูกแม่
ดีอ่ะ
เขาทำให้มันนูนๆขึ้นมานะ
มันดูเหมือนมีมิติอ่ะ
มันแบบดูเป็นนูนๆนะ
มาอันต่อไปครับส่งมาจากอัชราแบน
อ่ะ อ่ะไป
อุ้ยเราให้ห่อมาเยอะมาก
งานฉลาดอีกแล้ว
เฮ้ย อันนี้เป็น
แล้วผม
ยางรัดผม
มึงแม่ได้แค่นี้
เศร้าจัง
น่ารัก
ได้ปะ แล้วนี้คืออะไรอันนี้คือเซรั่ม
เซรั่มอีกแล้วเหรอ
เซรั่มกุหลาบ
เป็นอารมณ์แบบว่าแบรนด์ไทย
ใช่อัชราเอาไปของฝั่งพี่พลอยบ้างของ
อ่ะ ชอบ โอเคอันนี้จากมัชเมโล่
มัชเมโล่
ถ้ามัชเมโล่อาหารปะวะ
ดีเลยนะ
เป็นไปได้ปะอะไรวะ
อุ้ยขนมแน่เลยขนมแน่เลย
เฮ้ยไม่ใช่มันคือ
ไม่ใช่
อุ้ยแต่ละแมสหลุด
คืออะไรอ่ะ
รองเท้าเปล่าเธอ เอ้ย
อุ้ยมันคือเหมือนรองเท้าตุ๊กตาปะหรือไงอ่ะ
เอ้ยรองเท้า
โอ้ยน่ารักมาก
น่ารักมากคืออะไรอ่ะ
แล้วนี้คืออะไรอ่ะอุ้ย
กระเป๋า
อุ้ยมันมาเป็นเซตกัน
ว้า ยคู่กันว้ายน่ารักอะ
อุ้ย่อุ้ยอุ้ยอันนี้ดีมากพี่พลอย
ว้าย แม่
อุ้ยดีอ่ะ
อุ้ยกระเป๋าน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้มาจากไอ้มัชเมโล่
มัชเมโล่แบน
มัชเมโล่ที่เคยส่งอันนี้มาให้เราไงรองเท้าสีสีไง
โอ้ย
สวยไหม
เป็นผมผมก็ส่งให้อีกเนี่ยถ้าเกิดขนาดรีวิวขนาดนี้อ่ะ
ไปแล้วปลื้มใจมากชอบค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้น่ารักด้วยต่อค่ะมาทางนี้เคนโชสตูดิโออะไรวะ
เก็บ เคนโช อาจจะเจแปนหน่อยเจแปนหน่อยเปิดมาเป็นซูชิ12คำ
ไอ้เน่าหมดแล้วนะ
<laughs>
<laughs> 3 เดือนเด้อ สวยนะ
น่ารักอ่ะ
หอมเลยเปิดมาหอมเลย กลิ่นแบบสะอาดสะอาดอ่ะเอ้
โอ้ยดีอ่ะ
ย
อันนี้เขาเอาไว้ใช้ทำอะไรอะพี่พลอย
เอาไปให้แฟนเอาไว้ที่ห้องไงขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับคุณเคนโช
อันนี้อะไรกล่องเล็กนิดนึง
อะไรอ่ะ Successory Girl อันนี้ต้องเป็น
Successories Girls
accessory ละ
ใช่ปะแบบมีความเล่นคำ
เปิดมาเป็นพระเครื่อง
เฮ้ย หรอหรือไง
<laughs> ดูการ์ดก่อน อุ้ย Merry Christmas โอ้โห
<laughs>
โอ้
ว้า
ย
ว
ต่างหูแหวน
อุ้ย โทษจ้า <laughs> เป็นอารมณ์นี้ไงแบบสำหรับบางคนที่เขาแบบไม่ได้เจาะหูแบบ
ตาแหล่ปะตาแหล่ปะ อ๋อ
สองรูอะไรอย่างนี้
แล้วมันไม่หลุดเหรอ เออไม่หลุด
เออไม่หลุดเมื่อกี้เสียวๆจะหลุดวะแบบ
<laughs> เก๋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 
เก๋เก๋เก๋แต่ร้านชื่อ Successory อันนี้อ่านว่าอะไรวะเธอ อมเพียงเหรอ
โอมเพียง
อมเพียงคอลเลกชัน
โอมเพียงอันนี้ได้พระจริงๆแล้วแหละ
<laughs>
<laughs> อุ้ยอุ้ย เฮ้ยคือพี่พลอยเลยอ่ะ
โอ้ย น่ารักอ่ะ
คือพี่พลอยเลยอ่ะเป็นสร้อยไข่มุ
คิวอ่ อุ๊ย
ซึ่ง
ฉันคือ feel rose ในไททานิก โอ้ย
อุ๊ยเก๋เลยเก๋เลย
เก๋เลย
โอ้ยดีอ่ะ
อุ้ยคิว เอ้ยอมเพียง
อมเพียงอมเพียงไปอุดหนุนกันได้
ไป
เขาส่งมาอีกกล่องนึงนะอมเพียง
เหรอ
เอาเหรอเขาบอกว่าสงสัยมันยังไม่ได้แน่ๆเลย
ส่งจนกว่าเธอจะเปิด
อ่ะหนึ่งสองสาม
แซบอยู่ อันนี้คือคอลเลคชันอะไรไหนดูสิโอ้ยโอ้ย
ไข่ ไข่
เห็นไหม
ไข่มุก โอ้ยอันนี้ดีมาก
เอ อ
อันนี้ดีมาก ว้ายดีมาก
โอ้ย
เฮ้ยขอบคุณร้านอมเพียงนะคะปลื้มใจมากชอบ
จริง อันนี้เขามาสู้โอมเพียงชื่อร้านโอมเฉยๆ
อ่ะ เฉยๆหรือว่าจากอย่างโอมวะเธอ
เฮ้ย แล้วส่งมาเป็นหมอน
ทำไมต้องเป็นหมอนวะ
ยังไม่ได้นอน
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้า
<laughs> โทษทีโทษที เฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนจะเป็นถุงผ้ากระเป๋าผ้าพี่พลอย
อีกแล้วเหรอ อ่ะดูซิดูซิ
อุ้ยโอ้โห
โอ้ยจริงจริงจริง
ทำไมช่องเยอะอ่ะ
ว้าว
อ๋อไม่ใช่
ไม่มันเป็นพลีทมันเป็นพลีทเขาบอกว่าใครที่ดูรายการนี้แล้วสนใจตัวนี้
อ๋อไม่เป็นไร อ่า
on top อีก 5% อ่ะตามนี้ค่ะ
เอ้ย
ไปซื้อได้อ่ะเดี๋ยวฉันเปิดอันนี้อันสุดท้ายอันนี้เธอเปิดพร้อมกันไหมหรือไงหรือคนละอัน
ได้ ได้เอาเปิดพร้อมกันไปเลยของพี่พลอยใครส่งมา
Believe Office
ของผมชื่อว่าขันทอง Official อุ้ย
เฮ้ยอันนี้อาหารปะวะโอ้ย
โอม
นี่ไงอาหารมาแล้ว อ๋อไม่ใช่อาหารสบู่ค่ะแม่
อะไรอ่ะ อ๋อสบู่
สบู่ค่ะเป็นส่บู่
ใช
mix fruit น่าจะเป็นฝีมือคนไทย
อืมอืมอืม
อ่ะชอบอะไรอย่างนี้
นี่ครับอ่า นะขนม
ขนม กว่าจะเปิดมาเจอน้องขนม
ดี
อุ้ย
กำลังหิวหนังไก่กรอบ
เฮ้ยลองไหมลองไหม
อ่ะต้องชิมเขามีส่งรสอะไรไหมมีรสดั้งเดิม
ไก่กรอบเหมือนกัน มีทรัฟเฟิลอันนั้นทรัฟเฟิลมีซุปเปอร์แซ่บ
มีรสทัฟเฟิลรสซุปเปอร์แซ่บ รั่วเหรอเขารั่วเหรอ พี่พลอยโชคดีที่เห็นก่อน
เห็นก่อนอุ้ยแต่ละ
อืม เฮ้ยดูสุขภาพดีอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยมันเป็นแบบเหมือนแบบอารมณ์แบบเปรี้ยวๆหน่อยอันแซ่บอ่ะ
อันนี้แบบเค็มๆ
เฮ้ยฉันว่า original อร่อยนะ
original ดี
ฉันว่า original เลิศกับแซ่บเลิศ
อืม นะ
จบแล้วค่ะอันนี้ก็คือการเปิดกล่องแบบว่าที่เราคอยมาประมาณ3 เดือน
ยังตื่นเต้นอยู่เลยอะขนาดเปิดเสร็จแล้วชอบมากสนุกอ่ะ
ชอบไหม อ่ะโอเคค่ะประมาณนี้ค่ะถ้าเกิดใครแบบว่าชอบแล้วก็อยากจะให้พลอยนะคะมาเปิดกล่องแบบไหนอะไรยังไงนะคะก็ลองเขียนคอมเมนต์กันเข้ามานะคะแล้วก็ขอบคุณน้องเจด้วยนะคะที่ตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง
สนุกครับ อืมดีขอบคุณครับ
มาเป็นแบบให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
แล้วก็เล่นมุกแบบนี้ขอบคุณนะคะ
ครับผม <laughs> เออขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันใหม่แล้วกันนะคะแล้วอย่าลืมติดตามช่องของน้องเจด้วย
ได้ ใช่ครับฝากอู้งานด้วยนะครับแล้วก็แบท Official พี่ๆคนอื่นด้วย
โอเคค่ะตามนั้นนะคะอย่าลืมติดตาม
ครับผม
PALOYCanDO ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบาย
ครับ